สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้นะก็มาทำคลิปเปิดกระเป๋ากันนะ ก็เป็นกระเป๋าใบนี้ที่น้าให้ดูไปเมื่อคลิปที่แล้ว เพราะน้าไม่ได้ทำคลิปนี้มานานแล้วแหละ คงไม่มีใครอยากดูหรอกแต่น้าชอบอยากจะทำ <laughs> นะ ก็เป็นกระเป๋าของซาร่าใบนี้จ้ะที่เอามาให้ดูกันวันก่อนนะ อะไรอยู่ในกระเป๋า ถ้าเป็นกระเป๋าทำงานนะมันก็จะมีอะไรมากกว่านี้ที่อยู่ในกระเป๋านะ แต่อันนี้เป็นกระเป๋าที่แบบว่าใช้หน้าร้อนหรืออะไรงี้ หรือแม้แต่กระทั่งว่าตอนไปเมืองไทยก็ของที่อยู่ในกระเป๋าก็จะมีอยู่ประมาณแค่นี้แหละจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะ เปิดกระเป๋าออกมาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลย แล้วก็มี แว่นกันแดด อันเดิมๆนั่นแหละจ้ะ แล้วก็ กระดาษทิชชู่เปียกนะ แบบที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เจลล้างมือ power bank ของ Sony Samsung Galaxy S6 จ้ะ แล้วก็เครื่องที่ถ่ายด้วยก็ iPhone เดี๋ยวนะก็เอาไปด้วยนะ ก็คือมันก็จะอยู่ในกระเป๋านี้ด้วยเหมือนกัน พอดีว่านะเอาโทรศัพท์ไปเนี่ย2เครื่อง เพราะว่าเดี๋ยววันนี้นะจะไปต่างจังหวัดนะ ไปทางเหนือไปเที่ยวงานเทศกาลไทยนะจ๊ะ ก็เพิ่งจะไปครั้งแรกนี่แหละ ก็เลย กะว่าจะได้เอาไว้ถ่ายคลิปไงนะเลยเอาโทรศัพท์ไป2เครื่อง เพราะว่าเผื่อความจำมันไม่พออะไรงี้จะได้เอาไปไว้เพิ่มกัน กระดาษทิชชู่แห้งจ้ะ ซองกระเป๋านี้นะได้มาจาก น้องคนไทยนะ ที่รู้จักกันในทาง Socialcam ตั้งแต่สมัยนะเล่น Socialcam นะ ในนี้ ก็จะมีสายชาร์จของแต่ iPhone ของ Power Bank นี่แหละ แล้วก็ เป็น ที่กันรองเท้ากัด ที่ส้นนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้พกเอาไว้ก็ดี ลิปสติกของ NYX สี The Stockholm จ้ะ เศษเหรียญ แล้วก็กิฟแดง ก็อันนี้ก็จะเป็นของที่อยู่ในกระเป๋าอันนี้นะ มียาดมโป๊ยเซียน แล้วก็ ลิปมัน ของ ยูซิลีนอันนี้ใช้ดีนะ แล้วก็เป็นกุญแจบ้าน ก็จะเป็นประมาณนี้ มีที่ตรงที่ตัดอะไรไปด้วย แล้วก็อย่างสุดท้ายละ เห็นใบเล็กๆอย่างนี้นะเห็นไหมโล่งๆไม่มีอะไรเลยใส่ของได้เยอะนะคือของที่ พอใช้ในชีวิตประจำวันนะจ๊ะ อ่ะแล้วก็เป็น คีย์เพาวันนี้นะที่นะเอามาไว้ ใส่บัตร ก็จะเป็น บัตรต่างๆนะอ๋อ รอบนี้นะมีเงินสดด้วย ก็มี ไป700เป็น500กับแบงค์200นะ ที่พกเงินสดเนี่ยเพราะว่าน้าไม่ได้รู้ว่างานไทยที่น้าจะไปอ่ะเขาจะมีงานเขามีงานตั้งแต่วันเมื่อวานแล้วแหละแล้วก็จะมีจนถึงวันเสาร์น้าก็จะไปอยู่2คืนนะคือวันศุกร์กับคืนวันเสาร์แล้ววันอาทิตย์ก็กลับบ้านแล้วแหละ ก็เลยไม่ได้รู้ว่าเขารับบัตรหรือเปล่าเราก็ต้องเตรียมเงินสดเอาไปนะเผื่อถ้าเกิดว่าเขาไม่รับบัตรเราได้มีเงินสดจ่ายค่าอาหารเขาหรืออะไรอย่างนี้ ส่วนบัตรที่พกเห็นไหม ใบเล็กแค่นี้ ดีนะพกบัตรได้เยอะขนาดนี้ ใบนัดหมอวันจันทร์นี้นะจะไปตรวจว่านะแพ้อะไรนะก็นัดไว้วันจันทร์แล้วก็อันนี้เป็น นามบัตรของร้านอาหารเวียดนามนะว่าจะลองไปกินก็ยังไม่ได้ลองแล้วก็บัตรออกกำลังกาย จ้ะและนี่ก็เป็น อะไรอยู่ในกระเป๋านะ What is in my bag ช่วงเฉพาะหน้าร้อน ก็เลย จะอยู่ประมาณแค่นี้จ้ะ ยังไงก็คลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า